สรุปดราม่าแชมป์ KRK เลิกกับแฟนมายเมสวนนะครับโดนดราม่าหนักถูกขับไล่กลับพม่า สวัสดีครับผมชาปีและนี่คือโซเชียลวูดนะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรบ้างเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมันมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับและไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยครับสรุปดราม่าแชมป์ KRK เลิกกับแฟนก่อนหน้านี้นะครับเราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแชมป์ KRK นะครับหรือว่าน้องแชมป์นะครับจากช่อง KRKStudio นะครับที่ได้ทำการเลิกกับแฟนสาวสุดสวยของเขานะครับนั่นคือน้องเนยนั่นเองหลังเลิกกับแฟนนะครับที่เขาก็ได้เสียใจแล้วก็ได้ทำการโพสต์ต่างๆนานานะครับลงไปใน Facebook ส่วนตัวรวมทั้งนะครับไลฟ์สด
พี่ก็เสียใจแหละ แต่พี่ก็จะไม่ ไม่เป็นห่วง
และเขาก็คุยกับแฟนคลับหรือว่าคุยกับคนดูนะครับว่าแบบเขาเสียใจมากๆเขาอยากได้แฟนคนนี้กลับมามากๆและเขาทำทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ทำยังไงเธอก็ไม่ได้กลับมาเลย
มากเลย แต่พี่ทำทุกทางแล้วอะ พี่ทำทุกทางแล้วจริงพี่ไปหาที่บ้าน เนยก็ไม่กลับมา
ล่าสุดนะครับเขาก็ได้ทำคลิปนะครับเปิดตัวเมียหลวงหลังคบกันมาสี่ปีไม่เคยบอกใคร ฮะเขาได้ทำคลิปนะครับว่าเขาเนี่ยมีแฟนเป็นผู้ชายแล้วก็จบคลิปไปน่าจะเป็นทำคลิปเล่นๆแหละครับก็ต้องรอติดตามว่าคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรนะครับแต่ทว่านะครับทางด้านของฝ่ายของน้องเนยนะครับ status ใน Facebook นะครับก็ได้เขียนว่าไม่สวยแต่ติดคอ คืออะไรอ่ะและบรรดาแฟนคลับต่างๆนะครับก็เชียร์นะครับให้เขาทั้งคู่นะครับกลับมาคบกันยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ก้าวเดินต่อไป move on ต่อไปนะครับสำหรับน้องแชมป์ KRK ครับผมแล้วก็ไปที่ดราม่าหนักอีกหนึ่งคนเลยนะครับสำหรับมายเมสวนครับโดยล่าสุดนะครับได้ทำคลิปดราม่าหนักคลิปปลาจระเข้ถูกขับไล่กลับพม่า
นั่นแหละครับผมคือผมโดนไล่กลับพม่านะครับผม
ก่อนหน้านี้นะครับเขาได้ทำคลิปนะครับว่าได้แบบเจอปลาจระเข้นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือปลาซักเกอร์นะครับหรือว่าปลาดูดกระจกที่เรารู้จักกัน
คนที่ดราม่าผมคลิปแบบปลาช็อกเกอร์อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมปลาช็อกเกอร์ปลาจระเข้อะไรที่ผมเรียกผิดผิดถูกถูกอะไรอย่างนี้นะครับผม คือก็จะมีแบบคนมาดราม่ามาด่าผมว่าเลอะเทอะสื่ออะไรให้มันชัดเจนหน่อยครับ
และในคลิปนะครับเขาก็ได้พูดว่ามันเป็นปลาจระเข้หลังจากนั้นนะครับเขาก็โดนดราม่าหนักเลยบรรดาคนนะครับต่างมาคอมเมนต์นะครับว่ามันไม่ใช่ปลาจระเข้ปลาจระเข้มันไม่มี
ซึ่งผมผิดด้วยแหละครับที่ผมเรียกชื่อปลาไม่ถูกเพราะว่าผมไม่รู้ผมเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านคือ ผมใช้แต่ภาษากะเหรี่ยง
โดยล่าสุดนะครับเขาก็ได้ทำคลิปนะครับว่าเขาได้เดินทางกลับพม่าเขารู้สึกท้อเสียใจเวลาทำคลิปไปแล้วแบบอยากให้ชมเพื่อความบันเทิงแต่คนเนี่ยกลับมาจับผิดเขาบอกเขาไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับแต่ว่าอยากสร้างคลิปสร้างความบันเทิงให้แก่คนดูนะครับแต่ก็ถูกจับผิดโดนดราม่าอย่างบ่อยครั้งครับทำให้เขารู้สึกท้อแท้และเสียใจมากก็เลยกลับประเทศแต่ตอนท้ายคลิปนะครับเขาก็ได้บอกว่าเขาไปแค่วันเดียวนะครับหวังว่าเขาจะกลับมาทำคลิปนะครับให้เราได้ดูกันอีกนะสำหรับมายเมสวนนะครับก็ไปดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่องของมายเมสวนนะครับโดนดราม่าหนักคลิปปลาจระเข้ถูกขับไล่กลับพม่าแล้วไปที่แจ็คแปปโฮครับขโมยหมาของมาลีไปซ่อนนี่คือคลิปจากช่องสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับก็คือในคลิปนะครับคุณแจ็คแปปโฮครับได้ไปหามาลีสวยมากนะครับถึงที่บ้านนะครับ
เฮ้ยมาลีเฮ้ยคุณเลิฟ ครับก็วันนี้มาบ้านมาลีเดี๋ยวจะมาชวนมาลีเล่นเอซ่าสะดวกก็ไม่สะดวกอะ ใครหลอกกับกัน มึงหยิ่งยังไง
แล้วก็ได้ชวนเล่นเอซ่านั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นครับท้ายคลิปนะครับเขาก็ได้ขโมยหมาสุดรักนะครับของมาลีนะครับกลับไปด้วย
ขี่รถกลับเลยนะครับพร้อมกับหมาหนึ่งตัวนะครับมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทที่มันบอกมามันจะรักแค่ไหนแต่เรารักมันมากกว่าเพราะว่าเรารักขโมยมันมาแล้วตอนนี้
แล้วก็ได้ทำการโทรหามาลีครับมาลีก็บอกมึงเล่นกันไปแล้วนะมึงเอาหมาสุดรักของเขาไปได้ยังไง
ด้วยหมามึงโดนด้วย
ได้ ไอ้เหี้ยนี่กวนส้นตีนเหี้ยเดี๋ยวไปดูอ่ะ
ทำไมมึงจะทำไมกู
เหี้ยเกินคนละ
ทำไมอ่ะ
แย่เกินไป
ก็ไปติดตามดูคลิปความสนุกสนานเต็มๆนี้ได้นะครับที่ช่องของสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮกับเมื่อมาลีเล่นเอซ่ากับแจ็คแปปโฮแผนซ้อนแผนแป๊บแกล้งนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในแวดวงของยูทูบเบอร์เมืองไทยนะครับและไปต่อเลยที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับช่วงข่าวดีนะครับกับระเบิดศึก Blade and Soul Revolution ครับประกาศเปิดให้ดาวน์โหลดแล้ววันนี้ครับผมก็สามารถดาวน์โหลดและเตรียมออกผจญภัยกันได้เลยแต่บอกเลยว่าโทรศัพท์มือถือที่จะเล่นได้ครับดูจากกราฟิกแล้วคาดว่าจะต้องอยู่ในระดับกลางๆหน่อยนะครับไม่งั้นอาจจะกระตุกเพราะกราฟิกเกมตัวนี้บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆครับแล้วไปที่เกม PUBG Mobile ครับเปิดกล่องสมบัติของเล่นด้วย Royal Pass Season สิบสาม ได้เวลาแปลงร่างสำหรับ PUBG Mobile ครับโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งในระบบ iOS และ Android โดยเริ่มเก็บสะสมของวัยเด็กได้อีกครั้งไม่ว่าจะเป็น skin ปืนใหม่ชุดใหม่และไอเทมอีกเพียบครับสำหรับ PUBG Mobile ครับและไปที่ GTA 5 แจกฟรีเริ่มมีกระแสลือหนาหูมากนะครับสำหรับเกมจะแจกฟรีใน Epic Game Store ในวันนี้นะครับว่าจะเป็นยอดเกม Open World นะครับที่หลายคนชื่นชอบมากๆของค่าย Rockstar นั่นเองอย่างเกม Grand Theft Auto ห้า นะครับหรือว่า GTA 5 นั่นเองครับผมโดยรายงานจากหลายสำนักข่าวมากๆนะครับระบุว่าในวันนี้นะครับเวลา สี่ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยนะครับทาง Epic Game Store จะทำการแจกเกม GTA 5 นะครับให้ฟรีสำหรับผู้ใช้ทุกคนและตัวเกมเป็นแบบ Premium Edition ครับที่มีของแถมเป็นเกมและไอเทมในโหมดออนไลน์นี้อีกด้วยซึ่งหากจะเป็นความจริงนะครับยอดผู้เล่นของ GTA ออนไลน์นะครับน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแน่นอน ยังไงก็ต้องรอลุ้นภายในวันนี้ครับว่าตอนสี่ทุ่มนะครับว่าเขาจะแจกจริงหรือเปล่าสำหรับเกม GTA 5 ครับผมและไปที่ KFC ครับขยายเวลาจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งอิ่มได้ทั้งบ้านนะครับในราคาเพียงสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับรีบไปจัดกันเลยโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งจาก KFC ครับโดยโปรโมชั่นนี้นะครับจะมีจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมใครอยากทานนะครับก็ต้องรีบหน่อยแล้วครับสำหรับโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งครับและไปที่ตอนนี้ครับ iPhone SE สองพันยี่สิบครับโดยทุกค่ายนะครับเปิดให้จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ iPhone SE สองพันยี่สิบรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะครับและกำลังจะวางจำหน่ายในเมืองไทยปลายเดือนนี้อย่างเป็นทางการและร้านค้านะครับและผู้ให้บริการมีโปรโมชั่นจองที่น่าสนใจไม่น้อยไปติดตามได้นะครับว่าโปรจองที่ไหนนั้นมีอะไรกันบ้างราคาเท่าไหร่ก็ไปติดตามได้ของทุกค่ายโทรศัพท์เลยนะครับแต่ถ้าสปอนเซอร์เราเราก็จะบอกให้นะว่าค่ายไหนดี <laughs> ขายเก่งและนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆครับแล้วก็ไปที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกนี้บ้างดีกว่านะครับกับสิงคโปร์ครับปล่อยหมาหุ่นยนต์ออกลาดตระเวนในสวนสาธารณะคอยย้ำคนให้ปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างแม้ว่าในช่วงนี้นะครับยังจะคงมีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับภายในประเทศสิงคโปร์อยู่นะครับแต่ทว่าก็ยังไม่ได้ห้ามให้ประชาชนออกมาข้างนอกเพื่อใช้ชีวิตตามปกติเนื่องจากทางสิงคโปร์นะครับจะใช้รูปแบบของการสั่งปิดสั่งเปิดเป็นระยะที่เรียกว่า Circuit Breaker ครับทั้งนี้นะครับทางการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับรัฐบาลได้เน้นย้ำให้ประชาชนนะครับปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างอย่างสม่ำเสมอครับซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้ปล่อยเจ้า Spot นะครับหมาหุ่นยนต์ออกลาดตระเวนในสวนสาธารณะเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมานี้โดยเจ้าหมาหุ่นยนต์นี้นะครับจะเล่นข้อความเสียงอัตโนมัติเพื่อย้ำให้ประชาชนนะครับหมั่นสังเกตและปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างอยู่ตลอดเวลานะครับหรือว่า Social Distancing นั่นเอง
Please stand at least one metre apart. Thank you.
นอกจากนี้นะครับเจ้าหมาหุ่นยนต์ได้ติดตั้งกล้องเอาไว้เพื่อประเมินว่าช่วยเตือนประชาชนไปแล้วกี่คนทั้งนี้นะครับไม่ได้ติดตั้งกล้องเพื่อจุดประสงค์ในการติดตามตัวหรือเก็บข้อมูลประชาชนแต่อย่างใดรวมไปถึงการออกแบบการเดินแบบสี่ขาที่จะทำให้เจ้า Spot นะครับสามารถเดินออกลาดตระเวนได้ดีกว่าการใช้ล้อเลื่อนและมีเซ็นเซอร์คอยตรวจพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยงการล้มและประเมินพื้นที่ที่ไม่ราบเรียบได้ด้วยทั้งนี้นะครับเจ้า Spot นะครับจะเดินลาดตระเวนในระยะสามกิโลเมตรในบริเวณสวนสาธารณะนะครับและในช่วงเวลาที่มีคนเยอะๆตลอดสองสัปดาห์ในการทดลองงานนะครับจะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนคอยประกบอยู่ตลอดเวลาหากการทดลองนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับเจ้า Spot ก็จะได้รับหน้าที่ลาดตระเวนเช่นนี้ต่อไปและจะถูกนำไปใช้ในบริเวณสวนสาธารณะอื่นๆอีกด้วยโครงการนี้นะครับนำร่องนี้เป็นความร่วมมือระหว่างบอร์ดบริหารสวนสาธารณะกับหน่วยงานรัฐบาล Smart Nation และดิจิทัลครับประกอบไปด้วยหน่วยงานรัฐนะครับพัฒนาด้านดิจิทัลและเอเจนซี่ด้านเทคโนโลยีของรัฐนี่นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เหมือนจะเป็นจริงมากๆนะครับสำหรับหมาหุ่นยนต์นะครับที่ไปใช้คอยแจ้งเตือนบอกประชาชนนะครับให้เว้นระยะห่างกันนะครับหรือว่า Social Distancing นั่นเองครับผม อู้ก็ต้องรอติดตามว่าหมานี้จะมีบทบาทอะไรเพิ่มอีกไหม จะสามารถใช้จับคนร้ายได้ไหม หรือว่า tracking ติดตามตัวอะไรได้ไหม ก็ต้องรอติดตามสำหรับเจ้า Spot ตัวนี้ครับ แต่ผมนะครับเคยดูในซีรีส์ใน Netflix นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์จากทาง Black Mirror นะครับ ในตอนที่มีชื่อว่า Metalhead นั่นเองนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหมาหุ่นยนต์และบอกเลยว่าสนุกมาก ก็ Black Mirror นะครับจะเป็นซีรีส์แบบเป็นตอนเดียวจบและเป็นเน้นแนวแบบ Sci-Fi Thriller นะครับก็ลองไปติดตามดูได้นะครับ มันเหมือนเจ้าหมาในเรื่องนี้มากๆครับสำหรับ Black Mirror ในเรื่อง Metalhead ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับ ชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ที่สำคัญกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องของเรากดสมัครสมาชิกได้นะครับผม และที่สำคัญครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย